ท่านสุจินดาคราประยูรนี่ถือเป็นบุคคลสำคัญระดับประเทศไหมคะ ใช่ครับท่านเป็นบุคคลสำคัญระดับประเทศครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือท่านผู้หญิงพันธ์สวรีกิติยากรนะครับผมทั้งสองท่านก็ถึงอสัญกรรมนะครับผม ซึ่งในหลักของดวงเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญของดวงเมืองก็ต้องเกิดการสั่นสะเทือนของดวงเมือง แต่ว่าเวลาดวงเมืองจะสั่นด้วยความดวงเมืองใหญ่มาก ก็จะเหมือนระเบิดภูเขา มันจะต้องระเบิดหลายลูกครับ มันจะตึ้ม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 ดวงเมืองถึงจะเปลี่ยน แต่ว่าในเรื่องของการรัฐประหารที่มันเชื่อมโยงกับเรื่องของการถึงอสัญกรรมของบุคคลสำคัญ หรือว่าเจ็บป่วยของบุคคลสำคัญเนี่ยก็ต้องมองว่าเคยทำนายไปคร่าวๆนะครับ ว่าถ้าไม่อยากให้เกิดการรัฐประหาร หรือว่าต้องการเปลี่ยนดวงเมืองมันมีวิธีก็คือ อย่าจ่ายดิจิทัลวอลเล็ตครบเฟสแล้วก็อย่าให้ท่านทักษิณท่านมีการแสดงตัวมากเกินไปเนาะให้บทบาทท่านนายกเด่นชัดกว่าท่านทักษิณ
เล่นแร่แปรธาตุเล็กน้อย ยกตัวอย่างเช่น บางนโยบายสุ่มเสี่ยงเช่นดิจิตอลวอลเล็ตอะไรเงี้ยอาจจะลดบางเฟสทิ้งลงการดูแลคุณพ่อบางอย่างนะครับ ก็อาจจะต้องลดบทบาทบางอย่างลง
ซึ่งตอนนี้ก็จะมีเรื่องของบทบาทของท่านทักษิณนิดๆหน่อยๆนะครับที่ยังไม่ค่อยตรงสักทีเดียว ทีนี้ไอ้เลิกเนี้ยมันก็ยังไม่ได้จบเพราะว่าเราทำนายเนาะเพราะมันเป็นปีควบหกแปดหกเก้าที่เราก็มาเราดูกันยาวๆนะครับว่าไม่เรื่องละเอียดอ่อนมันพูดมากไม่ได้นะครับ เมื่อวานมีคนถามว่าผมพูดถึงราศีสิงห์กับราศีมิถุน ผมพูดว่าได้เลิกเสียเนื้อเสียตัว เพราะว่าดาวพฤหัสประทับลัคนาส่วนราศีสิงห์เนี่ยดาวราหูเป็นเกษตราธิบดีนะครับผมก็เลือกดีๆอย่าให้มันมีปัญหาเพราะว่าคนสิงห์เนี่ยมีความแอบเรียบรั้นคนมิถุนก็มีความขี้เบื่ออยู่กับคู่บางทีหงุดหงิดประสาทกินได้นะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผม